โอ้ครับ อันนี้แก๊งอะไรเนี่ย แก๊งไอดิน อันนี้แก๊งอะไร
แก๊งหน้าไม่ล้าง
ไอ้ <laughs> น้องเนี่ย
แก๊งตุ๊กบอล
ไป โหวิ่งวิ่งเอ้ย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  โอ้โห
8 นาที
หายตัว ต้าหมดแล้วเหรอครับ มาน้ำอิงน้องน้ำอิงมา นี่เอา <laughs> ต้าเอา
หมดแล้ว
นี่ถือเอากับมือพ่อเนี่ย ต้า
ไม่กัดไม่กัด
เนี่ยเหลือเนี่ย
ความเยอะมาก
นี่ไฮยีน่าตัวเป็นๆโอ้โหคาบอะฮะคาบโครงไก่แล้วครับ นี่ เฮ้ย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 
เขาไปคนละที่
ดูมันหิวแล้ว จะไปหาที่กินแล้ว
กินตอนนั้นแหละ ยิ้มยิ้ม กินตรงนั้นนั่นแหละ ไปกินหลัง
อันนี้คือเสือดำนะครับ ส่วนตัวนี้คือเสือดาว เสือดำกับเสือดาวเป็นพันธุ์เดียวกัน อันนี้คือเด็กที่มาดูเสือ โอ้เสือดำครับสงสัยหิว อยากกินเด็ก
เสือดำเสือดำ
ใส่ว่าจะสงสัยว่าเอ๊ะมา ดูฉันทำไม นอนอยู่ครับนอนอาบแดด โอ้โหเดินวุ่นวายเลยอยากออกมากเลยตอนนี้ อยากออกมากแล้ว ไหนสนุกไหม สนุกไหมครับวันนี้
จะไม่ได้เที่ยวเลย
ยังไม่เที่ยว จะไปดูอะไรต่อครับ ไปเลยครับนำไปเลยครับ ไปเลยครับ อันนี้คือเสือดาวลาย โห มันเห็นน้องอุลต้าครับ <laughs> จะสู้กัน
ไปดูตรงนู้นกันไหมว่ามันยัง วนอยู่ไหนอ่ะ อ้าว หลานใต้นี่ไงพวกถึงก็มา น่ากิน อยากพอตาแล้ว อ้าวตัวนี้ขี้หมาว่ะ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวทอง
เจ้าตัวใหญ่มาแล้วครับโอ้โหท้องใหญ่มากเลย
ไอ้จูไอ้จูไอ้ไข่นั่น
นี่ตัวผู้เนี่ยตัวผู้ไม่ท้องใหญ่
ไข่ไหมเห็นไข่ไหม
เออเห็นแล้ว
เมื่อกี้มันปลุกเพื่อน เพื่อนบอกว่าตกใจหมด
ฟังเสียงมัน ได้ยินเสียงไหม
มันทำอะไร
มันขู่มันขู่ ครับ มาต่อกันที่ไลเกอร์นี่เขาเรียกว่าไลเกอร์
ขี้หมา
เป็นลูกของ สิงโตตัวผู้กับไลเกอร์ตัวเมียนะครับ โหดูเทียบกับอุลต้ากับน้ำอิง ดูตัวเนี่ย อ๋อตัวใหญ่มาก ไลเกอร์โอ้โหนี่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  นี่ไง
ตรงนั้นมันเกกันอยู่
เสือโคร่ง
อ๋อ มันทะเลาะ
กับสิงโตขาว
แล้วมันก็เผลอหลับไป
เหรอ
สองตัวนี้ดู
อ้าว มันทำอะไรกัน
นั่นอ่ะมันเกกันอยู่น่ะนอนเกกันอยู่ใช่ นอนซุกกันอยู่สองตัว นี่นะสองตัวนั้นนอนขี้กันด้วย
ดูเขาให้อาหารแล้วเขาให้อาหารแล้วดูเขาให้อาหารมาแล้ว เฮ้ย
ตัวใหญ่
ดูนี่มีการให้อาหารกันด้วยนะครับนี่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 เสียบเข้าไปในรูเสียบเข้าไปในรู เรียบร้อยไก่ครึ่งตัว เอาไปกินแล้วครับ <laughs> ดูมันกินดูมันกิน เนี่ยมีไก่ขายด้วยเนี่ยไก่เสียบไม้เหมือนคนเลย
ไม่ ฟ้า
นี่ก็กำลังกินอยู่ครับ สิงโตขาว วาย นี่จระเข้ โอ้โหจระเข้มันจะตัวใหญ่เลยอ่ะ ด้านดูอะไรเนี่ย
โอ้ จระเข้
มันคือตัวจระเข้ โหดูนี่ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย เนี่ยมันนอนอาบแดด โหเด็กๆชอบเลยครับเด็กๆชอบมาก
ดังดังดังดิงดิงดิง
โหนี่คนกำลังให้อาหารเลยครับ